ตั้งแต่วันที่ 6 เป็นต้นไปเนี่ยครับก็คือหนังจะเข้าโรงทั่วประเทศใช่ไหมครับคิดว่าหลังวันที่ 6 เนี่ย หนังจะกลับมาช่วยจุดไฟ เกี่ยวกับความหวังความฝันของประชาชนคนไทยอย่างไรบ้างครับ
โอ้โฮเอาเข้าจริงๆผมไม่ได้คาดหวังว่าหนังมันจะต้องทำอะไรเป็นพิเศษกับคนไทยนะครับหมายถึงว่า แต่ที่ผมคาดหวังเนี่ยผมคาดหวังว่า มันจะเป็นไปได้ไหมหมายถึงว่าถ้ามันจะเป็นไปได้ไหมที่จะมีหนังสารคดีแล้วก็แบบว่าพูดอะไรแบบตรงไปตรงมาแล้วก็สะท้อนภาพประเทศไทย เกิดขึ้นที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยถ้าแบบ กระแสตอบรับจากคนดูเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันถือเป็นการเปิดศักราชใหม่ของวงการภาพยนตร์ อันนั้นที่ผมคิดไว้
ครับก็จริงๆผมคาดหวังอยู่2อย่างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ก็คือ1คือคนดูแล้วรู้สึกว่าเขาได้แรงบันดาลใจที่ อยากจะมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในประเทศนี้ครับ คำว่ามีส่วนร่วมคือ มันไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่ใหญ่คุณไม่ต้องไปเป็นนักการเมืองคุณไม่ต้องไปเป็นนักเคลื่อนไหวก็ได้แต่คุณทำในสิ่งที่คุณทำได้ เช่นผมทำหนังนะครับกับอย่างที่2ก็คือคาดหวังให้คนที่ สนใจภาพยนตร์หรือว่ามีความคิดอยากจะทำสารคดีเนี่ยดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่า เขามีแรงมีความรู้สึกว่าหนังสารคดีแบบนี้เป็นไปได้ในประเทศไทย